อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ขอมอบความรักของฉัน แด่ทุกสิ่งพลันในโลกนี้ พ่อแม่คุณครูเพื่อนมิตรไมตรี สรรพสัตว์ และเทพยดา ขอมอบความรักแด่แผ่นดิน ต้นน้ำลำธารธ องฟ้า ให้อยู่ร่วมกันเอื้อสุขพึ่งพา ขอแผ่ เมตตา สิ้นทุกข์สุขเธอ
นักเรียนทั้งหมด กล่าวคำปฏิญาณตนพร้อมกัน เราคนไทย ใจกตัญญู รู้คุณชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เรานักเรียน จะต้องประพฤติตน ให้อยู่ในระเบียบวินัยของโรงเรียน มีความซื่อสัตย์ ต่อตนเองและผู้อื่น เรานักเรียน จะต้องไม่กระทำตน ให้เป็นที่เดือดร้อน แก่ตนเอง และผู้อื่น